สวัสดีครับ เหรียญสิบบาท กาญจนา ต่ำกว่า สี่พัน บาท อย่าขาย ดูคลิปให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาแพง เหรียญแบบไหนที่ขายได้จริง สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาให้ข้อมูลเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก แล้วก็มาชี้จุดว่าเหรียญแบบไหนที่บอกว่าต่ำกว่า สี่พัน อย่าเพิ่งขาย เหรียญกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ จัดทำขึ้นเพื่อฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้า ปีพศสองห้าสามเก้า จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี ในวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองห้าสามเก้า นะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีการพบเห็นเหรียญได้ทั่วไปนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่ทราบว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีผลิตออกมาด้วยกันสองบล็อกนะครับ นั่นก็คือบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลี และบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทยนะครับ เรามาดูความแตกต่างระหว่างสองบล็อกนี้กันนะครับ ซึ่งบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลีนะครับ เหรียญจะถูกบรรจุอยู่ในม้วนกระดาษนะครับ ที่เรียกว่าหลอดนะครับ ส่วนบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทย เหรียญจะถูกบรรจุอยู่ในถุงกระสอบนะครับ หรือว่าถุงผ้านะครับ มาดูความแตกต่างด้านหลังของเหรียญระหว่างบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีกันนะครับ ระยะห่างระหว่างยอดรัศมีของตาสัญลักษณ์ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กับขอบเหรียญวงนอกมีระยะห่างที่ไม่เท่ากันนะครับ กล่าวคือบล็อกไทยจะมีระยะห่างมากกว่าบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์อิตาลีอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จุดแตกต่างที่สองนะครับ ระยะห่างระหว่างด้านล่างของแถบตาสัญลักษณ์ ฉลองสิริราชสมบัติ กับขอบเหรียญวงนอกมีระยะห่างที่ไม่เท่ากันนะครับ จุดสังเกตก็คือบล็อกอิตาลีตาสัญลักษณ์จะชิดขอบเหรียญมากกว่าบล็อกไทยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตนะครับบล็อกไทยจะมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น หกสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตน้อยกว่าบล็อกอิตาลีนะครับ เนื่องจากบล็อกอิตาลีมีจำนวนการผลิตสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญเลยนะครับ จึงทำให้เหรียญสิบ บาท กาญจนาภิเษก บล็อกไทยจะหายากกว่าบล็อกอิตาลีเล็กน้อยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของเหรียญสิบบาทกาญจนานะครับ มาดูในส่วนของเหรียญกาญจนาที่บอกว่ามีราคาแพงแล้วก็ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่า ถ้าไม่ถึง สี่พัน อย่าเพิ่งขายกันนะครับ เป็นเหรียญลักษณะนี้นะครับผมมีตัวอย่างมาให้เพื่อนนักสะสมได้ดูกันนะครับ ถ้าเจอลักษณะแบบเหรียญนี้นะครับ ส่งมาประเมินได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อทันที สี่พัน บาทนะครับ มีเพื่อนนักสะสมเจอกันหลายเหรียญแล้วนะครับ ต้องเป็นเหรียญสิบบาทแบบนี้ แล้วก็เป็นเนื้อนิกเกิลทั้งเหรียญนะครับอ่า ไม่มีสอดไส้ทองแดง อยู่ตรงกลางเหรียญนะครับคาดว่าน่าจะเกิดจากการ ลองบล็อกนะครับเพราะว่าบล็อกไปตรงกับเหรียญยี่สิบบาท ก็เลยทำบล็อกใหม่ให้มีความแตกต่างกัน สองเหรียญนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วน คลิปวิดีโอหน้าผมจะนำเสนอเหรียญ รุ่นไหนปีพศไหน กดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้เพื่อนนักสะสมพบเจอเหรียญตามที่ต้องการและ ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกคน นะครับ สวัสดีครับ